ฮอคนะครับ
นี่นะฮะทั้งสองหนุ่มหล่อสุดฮอตก็เป็นแฟน Marvel Studio
ถูกต้องนะครับ
และนี่คือความพิเศษที่เราได้เตรียมให้กับทุกท่านในวันนี้เลย
คือผมแบบชอบบักกี้มากๆ แล้วก็ชอบ friendship ของตัวสตีฟโรเจอร์แล้วก็ตัวบักกี้แต่ทีเนี้ยพอทั้งโทนี่สตาร์คนะ อาร์ ดี เจ แล้วก็สตีฟเอเวนหรือว่าคริสเอเวนเนี่ยพอไม่ได้อยู่แบบ
ไม่ได้อยู่พวกเราแล้ว
เออแต่ก็ต้องหาเนี่ยต้องก็หวังว่าตัว Red Hulk กับตัวกัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยจะเป็น rival ใหม่นะครับว่าเขาจะบู๊กันมันเหมือนที่เราแบบเคยดูมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห แค่ขึ้นชื่อเป็น Marvel Studio ไม่ต้องห่วงเรื่องฉากแอคชั่นนะฮะ มั่นใจได้เลยว่าฉากแอคชั่นหน้าทำเนียบขาวภาคนี้เนี่ย
อ่า
น่าจะเป็นหนึ่งในฉากแอคชั่นที่ดีสุดของปีนี้แน่นอน
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าภาคนี้ก็เป็นหนังที่แอคชั่นแน่นอน
อ่า
แล้วก็ดูได้ทุกคนด้วยทั้งครอบครัวเลยนะฮะช่วงเทศกาลนี้ก็ไปดูได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้อยากจะรู้ว่าทั้งสองหนุ่มนะครับคาดหวังอะไรกับ Captain America Brave New World ภาคใหม่นี้ครับผมไบรท์ก่อนเลยฮะ
กำลังจะบอกว่าพี่จ๊อบพี่จอร์จก่อนก็ได้ <laughs> โอเคผมอย่างที่เมื่อกี้พูดเลยครับ ผมอยากจริงๆ ปีนี้อยากดูคิวบูมันๆคิวบูสไตล์มาเวลแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบว่า
อืม
อยากดู ฉากบู๊อลังการล้างผลาญครับผมว่าเราน่าจะได้เห็นกันในกัปตันอเมริกาภาคนี้
อ่ารอฉากบู๊เลย
ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นตัวแทนของทั้งสองทีมเลยนะฮะทีมฝั่งน้ำเงินกับทีมฝั่งแดงนะครับผมถ้าเกิดเราจะต้องไปต่อสู้กันเนี่ยคิดว่าเราจะเอาวิธีไหนเอาชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้แบบอันนี้แหละคือไม้เด็ดไม้ตายของเราเลยเราจะงัดอะไรมาสู้เขา
อันนี้คือเราให้เกิดก่อนแล้วก่อนซัดกันเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่น่าใช่
สักเวทีมวยนะฮะเราแบ่งสีมาผมเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้
เราแบ่งทีมชัดเจนแล้ววันนี้ครับผมเราต้องมีอะไรดี
น้ำเงินกับแดงไม่ได้
งัดออกมาต่อสู้กัน
เดโมแครตกับ Conservative หรือเปล่าหรือ Republican หรือเปล่าไม่ใช่นะ
โอ้โหดเกินนะฮะประเด็นการเมืองคุณมาเข้มข้นนะเนี่ย Winter Soldier สุดๆอ่า
เออ เนี่ยเพราะ ว่าเรื่องนี้ผมผมเชื่อผมเชื่อว่า Marvel เขาก็จะใส่ politics เข้าไปเหมือนกัน เพราะว่าเอ่อตัวเหมือนตัว Harrison Ford ที่มาเล่นเนี่ย เป็นอะไรนะเขาเรียกนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
อ่าประธาน
President
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีอ๋อนั่น Prime Minister โอเคเออใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยนอกจากจะเป็นเรื่องแอคชั่นเนี่ยจะเป็นเรื่องเกมการเมืองด้วย
อ่า
เป็นเรื่องที่แบบนอกจากเป็น power move ของอะไรต่างๆ อะไรแบบเนี้ยครับ
นี่ครับแฟนตัวจริงรออะไรครับปรบมือให้หน่อยไหมครับ นี่ เรื่องราวที่เข้มข้นอย่างที่รู้กันไปว่าหนังมาเวลเขาไม่ได้มีแอคชั่นอย่างเดียวเขามีบทภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับ
ฮะ อ่าก็เลยทำให้ภาคนี้ยิ่งสนุกกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามันจะมีในเรื่องที่มันเข้มข้นต้องรอลุ้นเลยว่าแต่ละตอนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมฮะอย่างนี้เลย
แต่ว่าตอนนี้เราต้องให้ไบร์ทเนี่ยมาบิวก่อนนะฮะ
อ่า
แล้วโยนไป
ยังไงดีเราจะสู้ยังไงดีครับไบรท์
ยังไงดีครับ
สู้ไงใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่าถ้าเป็นผมนะถ้าผมแบบมีชุดกัปตันอเมริกาผมผมจะโจมตีจากทางอากาศ ผมรู้สึกว่าฮักมันบินไม่ได้นี่ใช่ไหมเราแบบเราบินวนๆแล้วเราแบบยิงระเบิดใส่ไปเรื่อยๆเขาเหนื่อยครับผมว่าน่าจะเป็น
นี่สาย อาร์ พี จี นะเนี่ย
น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีหมายถึงว่าเราเรา
Long range attack
long range อย่างเดียวเลย
เพราะว่าเขาสู้ประชาตัวประชิดตัวอาจจะลำบากหน่อย
ใช่ผมว่าต้องสู้
เพราะว่า
ไกลๆ
Red Hulk นี่คืออื้อหือพลังพละกำลังสุดยอดมาก
อ่าอ่า
ไม่งั้นผมอาจจะหามุกตลกมาเพิ่มให้เขาหายเครียด
เอาโอ้
เอ้ย
เขาจะได้แบบว่า
มุกอิสระ
เออ
เขาจะได้คืนร่างแบบสู้ไม่ได้แบบติดขำอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบแต่โกรธอยู่แล้วแบบตลกอย่าง
เออ
เฮ้ย
เงี้ยแล้วเขาก็แบบเสียสมาธิผมว่าเป็นไปได้
มาทางสามชาติซะแล้วอุตส่าห์ปูมาซะเท่เลย
เฮ้ยแต่อันนี้เป็นไอเดียที่ดีเลยนะเป็นไอเดียที่ดีมาก
ทุกคนสามารถดูได้ ยิ่งใครชอบแอคชั่น ซี จี เยอะๆ ไซไฟแฟนตาซีแบบเราเหมือนตัวส่วนตัวผมเองเป็นแฟน Marvel เนี่ยก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเราอยากรู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน
เอาท่าไหนนะ
แล้วแน่นอนว่าเออผมเชื่อว่าจะมีเรื่อง politics เข้ามาด้วย ก็คิดว่าอยากให้ติดตามชมกันครับ เพราะว่าจะมีทั้งแอคชั่น มีเอ่อ ซี จี ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีพวกแบบ sense of humor ของ
ครับ
Marvel แน่นอนครับ
อืม ครับ สิบสอง กุมภาวันมาฆะนะครับ เราวันมาฆะอย่าลืมมาดูกัปตันอเมริกานะครับ Brave New World ก็ผมว่าน่าจะเป็นภาคคือผมดู trailer แล้วผมรู้สึกว่า trailer ภาคนี้เขา set tone ได้แบบน่าสนใจมาก ผมว่ามันต้องมีทั้งความมัน มันต้องมีทั้งความตลก แล้วมันต้องมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นสำหรับในกัปตันอเมริกาภาคนี้แน่นอน ผมว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ ก็เรียนเชิญที่โรงภาพยนตร์และโรงภาพยนตร์ครับ
คุณทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยดังนั้นพวกคุณจะได้รับรางวัลครับผม
มีรางวัลด้วยเหรอครับวันนี้
อ่าถูกต้องครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีน้องพีจาก Smash Studio ครับมาพร้อมกับโปสเตอร์สุด Exclusive ครับดีไซน์เฉพาะจากประเทศไทยเรามามอบให้กับทั้งสองคนเลย
นี
อันนี้ให้ผมอ่ะ
่
ถูกต้องครับผมนี่
โอ้
เชิญเลยฮะเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
นะ นี่ครับน้องพีนี่สุดหล่อของเรา
มาเลย
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้มอบให้กับไบรท์ก่อนนะฮะเป็นตัวแทนของกัปตันอเมริกานั่นเองครับ
มาในหลายครุฑเลยนะครับอ่า
โอ้มีความเป็นไทยแบบว่าดีไซน์เก๋มากเลยนะนี้
สวยมากครับพี่
นี่เป็นยักษ์แดง Red Hulk
นี่อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันหนึ่งช็อตก่อนนะครับทั้งสามท่านเลยนะฮะโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญคุณสุชาดาโล่มงคลครับ
ย้ำนะครับนี่คือหนึ่งในสามหนังฟอร์มยักษ์จาก Marvel Studio ปีนี้นะครับที่เราจะได้ดูกันเปิดปีกันด้วยกัปตันอเมริกาแล้วเดี๋ยวเราจะมันกันต่อพฤษภาคมนี้กับ Thunderbolt และแน่นอนที่สุดครับภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอย Fantastic Four กำลังจะเดินทางมาถึงพวกเราเข้าสู่อ้อมกอด เอ็ม ซี ยู ปีนี้โอ้โห
โอ้โหความน่าตื่นเต้นรออยู่อีกเพียบเลยทีเดียว
ใช่ครับผม